สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี สวัสดีทักทายนะคะ พี่ๆทุกๆท่านนะคะ พี่ๆน้องๆทุกท่านเนาะที่เข้ามารับชมค่ะ คลิปของช่องร้านเกจิมหาเวทนะคะ ก็วันนี้ในช่วงของพระเครื่องมหาเวทนะคะ ว่าเป็นช่วงที่ รายการหรือรุ่น วัตถุมงคลรุ่นไหนที่ทางร้านเกจิมหาเวทมีน้องปาก็จะเอามาอัดคลิปอัพลงในช่วงของพระเครื่องมหาเวทของร้านเกจิมหาเวทนะคะ วันนี้เนื่องจากว่ามีพี่ๆหลายท่าน สอบถามนะคะ แล้วก็ถามถึง หลวงปู่แสนกันเยอะมากๆเลย ซึ่งอยากจะเท้าความหน่อยว่าตอนหลวงปู่แสนเนี่ยเป็นพระที่น้องปาเนี่ย พูดง่ายเลยว่าเข้ามาตอนช่วงเปิดหลวงปู่แสนพอดี เพราะว่าน้องปามาเป็นศูนย์จองประมาณปี59ประมาณนี้นะคะ แล้วก็รับงานหลวงปู่แสนทุกรุ่นเลย ที่บ้านที่สต็อกที่ร้านเนี่ย ร้านเกจิมหาเวทมีหลวงปู่แสนไม่ต่ำกว่า200กว่ารุ่น ที่ยังมีอยู่นะ ยังมีอยู่นะคะ เพราะว่านิสัยปาเป็นคนไม่ค่อยขายของหมดน้อยรุ่นมากๆที่ จะหมดค่ะ ที่จะขายแบบขายปิดแบบออกไปหมดเลย เคลียร์สต็อกหมดเลยเนี่ยน้อยมากๆ เพราะว่าส่วนตัวเราเป็นคนที่ชอบด้วยเรื่องพระเครื่องนะ ก็คือจะเก็บเอาไว้เหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่เก็บก็มีบ้างนะคะ ก็จะแบ่งเป็นส่วนๆไป ส่วนนี้ให้ออกแบ่งปันบูชา ส่วนนี้เอาไว้เก็บ หรือว่าถ้าแบบว่า คือกระแสแรงมากๆ พี่ๆลูกค้าประจำอยากได้มากๆ เราก็จะแบบคิดละ อ่ะโอเค แบ่งพี่ๆไปก็แล้วกัน เก็บองค์ที่ชอบที่สุดไว้แค่องค์เดียวหรือ2องค์เท่านั้น สำหรับรุ่นนี้ เป็นรุ่นที่ถือว่าฮอตฮิตมากๆ ในช่วงที่ ของหลวงปู่แสน เป็นช่วงปลายๆแล้วล่ะ ปลายๆของหลวงปู่แสนละนะคะ ที่ทำวัตถุมงคลเป็นปี62เนาะ แต่อยากจะบอกว่าทุกรุ่นของหลวงปู่แสน รุ่นไหนไม่ทันทางร้านไม่ได้เอามานะคะ ที่หลวงปู่ท่านมรณภาพไปแล้วนะคะ ร้านจะไม่เอาวัตถุมงคลนะคะ รุ่นที่ไม่ทันหลวงปู่มา เพราะฉะนั้นของที่ร้านเนี่ย200กว่ารุ่นเนี่ยทันหลวงปู่แน่นอน เพราะว่าพอหลวงปู่มรณภาพรุ่นไหนที่ยังไม่ได้ปลุกเสกหรือไม่ทันหลวงปู่ยังค้างงานกันอยู่เนี่ย ปาคืนยอดหมดเลย เพราะว่าปารู้ว่าพี่ๆหลายๆท่านเนี่ยคืออยากจะได้ของที่ปู่ปลุกเสกอยู่แล้ว ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกจิของอีสานใต้เนาะหลวงปู่แสนนะคะ วัดบ้านหนองจิกนะคะ ที่จังหวัดศรีสะเกษที่โด่งดังมากๆเลย fever มากๆนะคะ ทั่วประเทศรู้จักและของวัตถุมงคลท่านมีประสบการณ์เยอะมากๆ ก็ขอพูดเท้าความหน่อยเนาะ เพราะว่ามีพี่ๆหลายๆท่านที่เพิ่งจะเริ่มนะคะ เข้ามาเก็บวัตถุมงคลของหลวงปู่แสน ถามว่ามีเยอะไหมมีเยอะค่ะ แต่บารมีหลวงปู่ก็เยอะเช่นกัน ก็ไม่เพียงพอเหมือนกัน นะคะหลวงปู่แสนว่าเยอะแล้วหลวงพ่อพัดเยอะกว่านะคะคือวัตถุมงคลออกของหลวงพ่อพัดเนี่ยเยอะมากเยอะมากๆแต่หลวงปู่แสนเนี่ยโด่งดังมากๆโดยเฉพาะเสมานี่คือดังมากๆแล้วรุ่นที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะคะคือเสมาสมปรารถนามหาเศรษฐีนะคะออกปี62อ่ะเดี๋ยวไปให้ดูซอง ของยังมีทั้งแบบแกะและไม่แกะนะนี่ค่ะสมปรารถนามหาเศรษฐีนะคะหลวงปู่แสนวัดบ้านหนองจิกจังหวัดศรีสะเกษปีพ.ศ. 2562นะคะของแท้ 1,000,000% แน่นอนทางร้านไม่มีของเก๊ค่ะหรือว่าจะของไม่ทันยุคหรือของไม่ทันของไม่ทันเนี่ยก็ยกเว้นเกจิเก่าๆที่เขาย้อนยุคกันเช่นหลวงปู่หมุนหลวงพ่อกวยอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่า ย้อนยุคอันเนี้ยคือของไม่ทันยุคนะคะของทันยุคคือของที่ท่านเป็น ท่านปลุกเสกเองเป็นเกจิที่ปลุกเสกเองอย่างหลวงปู่แสนเนี่ยอันนี้เขาเรียกของทันยุค อันไหนที่อีกสัก10 ปีข้างหน้า5 ปีข้างหน้าอาจจะมีของย้อนยุคหลวงปู่แสนอาจจะมีของย้อนยุคมาสร้างย้อนยุคมาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันนี้คือเป็นของทันยุคแน่นอนและแท้ 1,000,000% สำหรับสมปรารถนามหาเศรษฐีเพราะว่ามีพี่ๆหลายท่านค่ะสอบถามกันเข้ามาเยอะมากสัปดาห์ที่ผ่านมาน้องปาก็เลยว่าวันนี้ตัดสินใจว่าอ่ะเอาหลวงปู่แสนมาอัพให้หน่อยเพราะว่า พี่ๆหลายท่านอยากได้ด้านหน้านี้นะคะน้องปาให้บูชาเลือกเอาได้เลยนะคะก็แคปหน้าจอไว้แล้วก็มากากบาทให้ปาเลือกมานะคะเดี๋ยวปาทิ้งลิงก์ช่องทางติดต่อให้นะคะน้องปาจะบอกราคาเลยเพราะว่าของไม่ได้มีเยอะของมีแค่นี้ปาว่าแป๊บเดียวก็คงหมดนะคะราคาก็คือถ้าทองแดงนะคะเลือกเอาได้เลยน้องปาให้บูชา400 บาทนะคะถือว่าเป็นของทันยุคที่ราคาถูกมากๆทันแล้วก็ถูกนะคะ พุทธคุณดีรุ่นนี้ไปเสิร์ชดูได้เลยค่ะคือมีประสบการณ์นะคะประสบการณ์ที่ว่าประสบอุบัติเหตุหรืออะไรคือ มีประสบการณ์มาแชร์ ทำให้รุ่นนี้ดังตั้งแต่ตอนที่หลวงปู่ท่านอยู่แล้วนะคะแล้วก็คนวิ่งหากันเยอะมากๆตอนนั้นความจริงอะรุ่นนี้น้องปาหมดไปแล้ว หมดไปแล้วรอบหนึ่งตอนที่ของ น้องปามาถึงหมดไปแล้วจนกระแสแรงเยอะมากๆจนปาเนี่ยไปหามานะคะกับพี่อีกศูนย์จองหนึ่งที่เขาตัดของสายยกลังสายไลท์เขาสายไลท์เขาตัดของเอาไว้เยอะมาก รู้จักกันก็เลยไปขอแบ่งเขามาได้ลังหนึ่ง เนี่ยแล้วก็เหลืออยู่แค่นี้ค่ะน้องปาก็เก็บเอาไว้น่าจะประมาณสัก20คือไม่รวมด้านหน้านะที่แบบยังไม่แกะนะคะประมาณ20ประมาณนี้น่าจะเหลือประมาณ20องค์นิดๆประมาณนี้ค่ะแล้วก็ไม่มีแล้วแล้วก็ไม่เคยเอาเข้ามาแล้วเพราะของออกมานานแล้วเพราะฉะนั้นจะมีของเก๊แน่นอนนะคะด้านหน้านี้ทองแดงนะคะดูได้เลยค่ะเป็นขอบกระหนกลงยาเดี๋ยวน้องปาให้ชม เอานี้ก็แล้วกันเนาะ เป็นขอบ แบบนี้นะคะ ขอบกระหนกนะคะลงยาก็ตามด้านหน้านี้เลยที่เห็นไหมด้านหลังนะคะเป็นเนื้อทองทิพย์ น้องปาให้บูชาองค์ละ500พี่ๆก็เลือกเลยว่า องค์แรกสุดนะคะคือสีชมพูแล้วก็ตามมาด้วย ขอบชมพูขอบแดงแดงหัวเขียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มีเขียวหัวแดง เขียวเหนียวซับนะคะเขียวก็แดงเป็นสีของโชคลาภนะคะแล้วก็มีเขียวเดียวๆด้วยแล้วก็มีน้ำเงินด้วยก็แล้วแต่เลยพี่ๆชอบ ลงยาแบบไหน เหรียญก็ประมาณนี้ นี่ เหรียญประมาณนี้นะคะ ด้านหลัง นี่ ก็คือเหมือนของหลวงปู่หมุนเนาะ ก็เป็นยันนะคะก็เขียนเอาไว้เลยนี่อายุ111ปีนะคะวัดบ้านหนองจิกจังหวัดศรีสะเกษ2562เป็นอีกหนึ่งเกจิที่แบบว่าลูกศิษย์ลูกหาเยอะจริงๆบารมีหลวงปู่เยอะค่ะทุกวันนี้คือก็ยังลูกศิษย์ลูกหานะคะก็คือยังช่วยกันสร้างโบสถ์อยู่ เมื่อล่าสุดน้องปาก็เพิ่งทำบุญไป สวยงามสวยงามถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สวยค่ะแล้วก็หลวงปู่แสนเนี่ยทางร้านเนี่ยมีประมาณน่าจะ60รุ่นที่ยังเหลืออยู่เดี๋ยวน้องปาเอามาให้ชมเนาะว่า60รุ่นที่ยังเหลืออยู่ที่เป็นเสมาของหลวงปู่แสนเนี่ยเหลืออะไรบ้างเดี๋ยวอันนี้ น้องปาทำให้ดู ให้น้องปาเอาให้ดูนี่เป็นเนื้อทองทิพย์นะคะงานสวยค่ะงานดี งานสวยงานดี ก็แคปหน้าจอมาให้น้องปาได้เลยนะคะว่าอยากได้เนื้อไหนองค์ไหนมีทั้งแบบตัดปีกกับไม่ตัดปีก ราคาเท่ากันค่ะ400กับ500นะคะ ถูกมากๆ สวยงาม เสมาเป็นอีกหนึ่งรุ่นค่ะเสมาสมปรารถนามหาเศรษฐีเดี๋ยวจะให้ชมหน่อย เดี๋ยวจะให้ชมนะคะ ว่าเรามีของจริงๆนะเดี๋ยวหลายคนบอกถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปคู่บัตรประชาชนหน่อยถ่ายรูปของหน่อยนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าไม่ไว้ใจกันก็ไม่เป็นไรค่ะก็คือปาบางทีปาว่างปาถ่ายให้ได้แต่บัตรประชาชนเนี่ยปาไม่ถ่ายให้อยู่แล้วค่ะเพราะว่ามันไม่คุ้มกันค่ะกับพูดง่ายๆเลยว่าบางทีเนี่ยพระใช่ไหมคะหลายคนบัตรประชาชนเนี่ยบางคนให้หนึ่งคนจะโกงมันก็โกงได้ค่ะแต่ทางร้านไม่มีการโกงค่ะบางท่านเนี่ยมาจองพระมาขอบัตรประชาชนนะคะปาก็ไม่เคยให้ก็คือถ้า ไม่จองก็คือไม่จองไปเลยค่ะเพราะว่าแค่พูดง่ายๆว่าราคาจองอะเนาะแค่หลักร้อยอะแล้วไปแลกกับบัตรประชาชนของปาเนี่ยปาไม่โอเคปารู้สึกว่าคือปาไม่โอเค มีหลายท่านคือบางทีอย่างพระเก่าเพราะปาเล่นพระเก่าด้วยเขาจองกันทีหนึ่งเขาซื้อเขาเช่าหาปาทีหนึ่งเนี่ยหลักแสนหลักล้านเขายังไม่เคยขอบัตรประชาชนเลยนะคะบางทีลูกค้าก็แปลกเนาะมีหลายคนเนี่ยคือพอไปโดนมาแล้วก็มาบ่นโอดโอยนะ ไปโดนมาแล้วก็มาบ่นโอดโอยว่า คือแบบโดนโกงนู่นนั่นนี่และคนที่แบบว่าไปจองพระกับเขาอะคือคนแบบ คือพูดง่ายเหมือนสายเออะเอเย่นนะอะไรอย่างเงี้ย คือเด็กเพิ่งใหม่ๆยังเด็กๆหน้าตาเอาหน้าตาความสวยๆงามๆเนาะมา ไม่โกงค่ะทางร้านไม่โกงนะคะเพราะว่าความจริงไปอยู่ในวงการพระเครื่องมาเป็น20 กว่าปีแล้วนะคะ ทำมาหมดแล้วค่ะเกี่ยวกับวงการพระเครื่องเดี๋ยวจะไปสายยามั่งนะคะสายยาสายอาหารเสริมครีม ไปกระโดดไปอีกสายหนึ่งแล้วค่ะกำลังเตรียมตัวแหละ อีกหนึ่งงานนี่นะมีของนะคะไม่ใช่ว่าไม่มีนะคะนี่แล้วของแท้นะคะไม่ต้องห่วงค่ะ ไปเสิร์ชดูได้ค่ะ โอเคก็ตามนี้เนาะเดี๋ยววางก่อน วันนี้ดีใจมากกับการมีไอ้แท่น วางโทรศัพท์ มันจะหายประจำกับการวางแท่นวางโทรศัพท์ เดี๋ยวน้องเอาไปหนุนมั่งไปนี่มั่งเดินไปไว้อีกบ้านนึงมั่งอะไรมั่ง อ่ะ400กับ500นะคะก็พี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อน้องปาได้เลยเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะโอเคค่ะเดี๋ยวปาออกไปงานโรงงานก่อนไปตามงานหลวงพ่อพัด ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมศูนย์จองพระใหม่ร้านเกจิมหาเวทสวัสดีค่ะ อย่าลืมกด subscribe ในช่องของ YouTube ร้านเกจิมหาเวทด้วยนะคะเดี๋ยวอีกประมาณกลางเดือนเนาะไม่แน่ใจว่าแม่จะออกมาช่วงไหนนะคะเพราะว่าแม่จะเข้าคีโมอีกไม่กี่วันนี้แล้วก็ เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งอะเนาะว่าจะออกมาช่วงกลางเดือนหรือเปล่าเพราะว่าเดี๋ยวปีใหม่เราจะมีกิจกรรมร่วมกันก็คือน้องปาอาจจะแจกวัตถุมงคลนะคะเหมือนเดิมเพราะว่าปีหนึ่งความจริงน้องปาแจกวัตถุมงคลเยอะอยู่ ปกติก็แถมให้ลูกค้าอยู่เรื่อยๆประจำอยู่แล้วลูกค้าที่เช่าพระหรือว่าลูกค้าที่จองพระหรือว่า ตกยอดมั่งส่งของช้ามั่งนู่นนั่นนี่ติดงานแล้วส่งของช้าหรืออะไรก็แล้วแต่ก็จะมีแบบแถมๆไปให้อยู่ตลอดนะคะปีหนึ่งแจกพระเป็นหลายร้อยองค์นะโอเค ขอบพระคุณทุกท่านค่ะที่ติดตามรับชมนะก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์พูดคุยคอมเมนต์กันขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ